นิสิตเซรั่มค่ะ ในราคาที่จับต้องได้ให้ผลลัพธ์เกินราคาจริงๆ
ท้าพิสูจน์เลยค่ะ เมื่อก่อนเคยมีฝ้าที่โหนกแก้มค่ะ ตอนนี้จางไปเลยค่ะ เห็นได้ชัดเลยค่ะ
แค่ลูบเบาๆเนี่ยฝ้าที่เราเคยเป็นปื้นเนี่ยเหลือแค่ก้อนนิดเดียวสองข้าง แค่นิดเดียวเอง
คนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ไม่มีกลิ่นน้ำหอมหรือพาราเบนค่ะ
รูขุมขนกว้างตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ
ฟูดูอิ่มน้ำแล้วริ้วรอยเนี่ยเลือนขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ผิวหน้าเนี่ยนุ่มนุ่ม
เซรั่มหิมาลายันลูกเอามาให้ใช้ใช้ดีใช้ตลอดมา
จะรู้สึกวิ้งมากเลยนะครับ
ใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับผมริ้วรอยจางลงหน้าใสขึ้น
เราอะ51แล้วนะ ทุกคนจะบอกฮะเราทาแบบนี้เลยประจำทุกเช้า และก่อนนอนใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะหน้าก็จะเนียนใสขนาดนี้
ตัวนี้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยยายชอบขนาดตัวนี้นะยายเอามาใช้เปลือดแนะนำให้ยายกระทาทุกวันยายทาทุกวันหน้ายายดีขึ้นจริงๆ
นิสิตเซรั่มนี้โอเคเลยนะ สวยที่สุดนะ